สวัสดีครับ พบกันพวกเราปิยะเกี่ยวกับ The Camping Scout อย่าลืมดูนะ
แม่งโหด เฮ้ย แม่งโหด
สวัสดีครับพบกันพวกเราโซเชียลแคมนะครับสำหรับ
ตอนตีห้ารู้สึกยังไงตื่นเช้า
รู้สึกว่า โอ้ย very cool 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 เลยอะจะบอกให้ดาว เขาอยู่ระดับเชฟประเทศไทย
แล้วแม่งอะไร
เชฟประเทศ
เชฟกระทะเหล็ก
เชฟหมู
เชฟลิน
เชฟลินเชฟลินจาก
เชฟชุมพลนะเชฟอาหารไทย ดูแล้วกับพี่ติ๊ก
ด็อกเตอร์แล้ว อ่ะเอาฉันหายใจไม่ออกอ่ะ
หน้าโคตรฟินเลย
ฉันหายใจไม่ออก
เฮ้ยแก้ว
จี พี เอสฉันเสียฉันระบุตำแหน่งไม่ได้อ่ะอ่ะ
เฮ้ย
ด็อกเตอร์
อาอามี่ใส่แว่นตา
เร็วๆรีบไปรีบไป
จะไล่เขาตลอด
แบบว่ามันต้องการแดดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อยากไปครับ
โอ้ยกัน
สายตาเสีย
เบรกครับตอนนี้พักอยู่ ผ่านฐานที่สามไปอีกหนึ่งคลิป ไม่เห็นเหนื่อยเลย ไม่เห็นเหนื่อยเลยไม่เห็นเลยเลย <laughs> รู้สึกไงรู้สึกไง รู้สึก ไปเลยเหรอ เหรอ ไปก่อน อีกสี่สิบนาที เจ็ดโมงยี่สิบ มีกำหนดการก่อน
ดูครับดูครับออร่าออกครับออร่าครับ โอ้ย